สาธิตวิธีการเขียนโปรแกรม ออกใบสั่งซื้อด้วย Microsoft Access นะครับหรือโปรแกรม Purchase Order นั่นเองนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องออกแบบโปรแกรมก่อนนะครับ ในที่นี้ผมขอออกแบบด้วย Microsoft Excel นะครับ ซึ่งได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ การเขียนโปรแกรมออกใบสั่งซื้อสิ่งข้อมูลที่เราจำเป็นต้องมีจะมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น 4 Table 4 ตารางนะครับ ตารางแรกจะเป็น PO header ครับ ประกอบไปด้วย PO number PO date แล้วก็ชื่อ vendor แล้วก็ delivery date คือกำหนดส่งของที่ต้องการนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น PO detail ซึ่งแน่นอนครับ เวลาเราเปิด PO 1 ใบ เราคงไม่ได้จำกัดว่าต้องเปิดแค่ 1 รายการนะฮะ ฉะนั้น PO 1 ใบอาจจะมีสินค้าหลายรายการได้นะครับ ซึ่ง detail ก็จะมี PO number ซึ่งอ้างมาจากตัว header แล้วก็ description แล้วก็จำนวนสินค้า แล้วก็ unit price นะครับสำหรับช่องนี้ไม่ได้คีย์นะครับ ช่องนี้จะเป็นการคำนวณครับ โดยเอา quantity คูณด้วย unit price ฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้ยกไปในตารางด้วยนะครับ ส่วนตัว vendor นะครับ ตัว vendor นี่ปกติเราจะทำ drop down ให้ user ใช้นะครับ จะไม่ยอมปล่อยให้คีย์นะครับ ทั้งนี้เพื่อความถูกต้องแล้วก็ความรวดเร็วในการคีย์นะครับ การจะทำ drop down ได้เราก็ต้องมาสร้าง table ต่างหากนะครับ เป็น table ข้อมูลหลักนะครับ คือ table vendor แล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ครับไปทำเป็น drop down ในนี้ นะครับ ส่วนสินค้าก็เช่นเดียวกันครับ ผมก็มาสร้าง table สินค้าต่างหากเป็นข้อมูลหลัก ซึ่งจะเอา table เอา data ใน table นี้นะครับ ไปใส่ใน drop down ช่องนี้ นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เปิด Access นะครับ Start โปรแกรม แล้วก็ Microsoft Access ผมจะใช้ 207 เป็นตัวสาธิตนะครับ โอเคครับ เลือก Blank Database นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์เพื่อจะกำหนดว่าจะเอาโปรแกรมไปเก็บไว้ที่ไหน ผมขอเลือก Desktop นะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมผมขอตั้งชื่อเป็น PO ครับ แล้วก็กดโอเคไป นะครับ เป็น PO กดโอเค แล้วก็ create นะครับ มันจะสร้าง table ให้อัน table ให้ฟรีอยู่อันหนึ่งนะครับ เราไม่ใช้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ close ไปนะครับ ลองปิดโปรแกรมดูนะครับ ลองไปดูครับ มันอยู่ที่ desktop เห็นไหมฮะ มันมีค่าเท่ากับ Excel 1 ไฟล์เองนะครับ ข้อมูล table ก็จะอยู่ในตัวมันนะฮะ หน้าจอหรือฟอร์มเฟิร์มก็จะอยู่ในตัวมันด้วยนะครับ ซึ่งเราแน่นอนครับสามารถจะ Copy ไปที่ไหนมาไหนเหมือน Excel ได้นะฮะ คลิกขวาแล้วก็ Copy เห็นไหมครับ นะฮะ มันเป็น stand alone โปรแกรมนะครับ ครับ อันนี้ก็ได้โปรแกรมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดตามปกติเหมือน Excel เลยครับ ก็จะมีหน้าต่าง Table ว่างๆ ซึ่งเราจะเอาจาก Excel ตรงนี้ครับไปใส่ นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยตัว PO header เลยนะครับ คลิกเลือกแล้ว Copy แล้วก็ Paste แล้วเขาถามว่าไอ้แถวแรกนี่ใช้หัวคอลัมน์หรือเปล่าก็ yes ไปครับฮะ import successfully สำเร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ชีต1นะฮะผมกด rename นะครับ ขอแก้เป็น PO header ละกันนะครับ PO head นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ครับ มา copy detail ไป ไม่ copy ตัว amount นะครับ เราจะใช้การคำนวณเอานะครับ ก็ copy แค่นี้แล้วก็ไป paste ครับ แล้วก็ yes แล้วก็โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คลิกขวา rename นะครับ เป็น PO detail นะฮะ PO detail ครับนะฮะ ถ้ารำคาญไอตัว header พวกนี้นะฮะ ก็เข้ามาคลิกซ้ายตรงนี้แล้วก็เลือก object type นะฮะ ก็จะไม่มี header แล้ว เราได้ 2 table แล้วนะครับ ต่อไปก็มา table ข้อมูลหลักตัว vendor ครับ copy แล้วก็ paste ครับ โอเค แล้วก็ rename นะฮะ ตั้งชื่อว่า vendor ครับแล้วก็มาตรงนี้ copy ครับ แล้วก็ paste ก็คลิกขวา rename อันนี้เป็น good ครับ แล้วก็ได้มา 4 table นะครับ หลักการนะครับทุก table ต้องมี ID หมดนะครับ เราจะใส่รหัส ID ประจำตัวในทุก table เลยนะครับ เริ่มต้นด้วย good ก่อนเลย คลิกขวาที่ตัวมันนะครับ เข้า Design View นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงข้างหน้าแถวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Insert Row นะครับ แล้วก็ใส่ ID ไป field หนึ่ง GID แล้วตั้งเป็น Auto Number นะครับ อันนี้เป็นกฎนะฮะทุก table จะต้องมี ID แล้วก็ Auto Number แล้วก็คลิกขวาใส่กุญแจ Primary Key ให้มีกุญแจข้างหน้าเสมอนะครับ เป็นกฎนะฮะทุก table ก็ปิดไปก็ yes นะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ แต่ผมยังจะไม่ทำ detail นะฮะ จะมาทำ vendor ก่อน คลิกขวา design view แล้วก็คลิกขวา insert row นะฮะแล้วก็ vendor ID auto number นะครับ จะเลือกเอาก็ได้หรือพิมพ์ A ก็ได้นะครับ เลือก auto number แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ใส่กุญแจแล้วก็ปิดไปครับ แล้วก็ถัดมาก็ตัว PO header นะครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่คลิกขวา insert row PO ID แล้วก็ auto number ก็คลิกขวาใส่ primary key นะครับ คราวนี้มาตัวสุดท้าย PO detail นะฮะ ปิดไปก่อนนะครับ ทำไมผมต้องทำตัวสุดท้ายครับ design view เพราะว่า PO detail มันจะต้องอ้างถึงตัว PO header นะครับ ผมขอกำหนดคลิกขวา insert row ตรงนี้นะครับ แล้วก็ PO นะครับ detail ID auto number นะครับ เหมือนปกติเลยนะครับ แต่ที่พิเศษคือ PO number ครับ เราจะไม่พิมพ์เองนะครับ ตัวนี้นะฮะไม่พิมพ์เอง เพราะว่าอาจจะผิดได้ เราจะเอา PO ตรงนี้มาทำเป็น drop down ในนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้ PO number จะทำเป็น drop down นะครับ ผมก็เลือกจาก text ผมเลือกเป็น lookup wizard ครับ แล้วก็ next แล้วก็เลือก PO head แล้วก็ next นะครับ แล้วก็เลือก PO ID แล้วก็โยนข้ามมานะครับ วิธีโยนข้ามมาคือเลือก PO ID แล้วโยนตรงนี้ ก็จะโยนข้ามมาฝั่งนี้ next นะครับ แล้วก็ next ไป แล้วก็ finish ครับ มันจะเปลี่ยนเป็น number นะฮะ yes ไป แล้วก็ yes ไป แล้วก็ yes ไปนะครับ ตรงนี้ก็สิ่งที่จะต้องทำต่อมาก็คือตัวสินค้า description นะฮะ ซึ่งสินค้าตอนที่เราออกแบบ PO description เราก็บอกแล้วว่าจะไม่พิมพ์เองนะครับ แต่จะทำเป็น drop down โดยเอาข้อมูลจากตัว table หลัก good มาใส่นะครับ วิธีเอาข้อมูลจาก good มาใส่ครับ มาดูกันฮะ ก็ทำเป็น lookup wizard เหมือนเมื่อกี้เลยครับ ที่ lookup wizard นะครับ แล้วก็ next นะครับ แล้วก็เลือก table good แล้วก็ next นะครับเมื่อกี้ตอน PO นั้นเราเลือก ID นะครับ เพราะเราจะให้โปรแกรมทำให้ แต่ตรง good นี่เราต้องเลือกตัว good ที่เป็นตัวหนังสือนะครับ เพราะ ID อ่านไม่ออกนะฮะ ตัว good ที่เป็นตัวหนังสือ เพราะเราต้องเป็นคนเลือกเอง user จะเป็นคนเลือกเองตอนคีย์ครับ เราก็เลือกที่ good แล้วก็โยนมานะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ ตรงนี้จะสั่งให้ตอน drop down ให้เรียง A B C D ตามสินค้านะครับ เราก็เลือก good เป็น ascending ถูกแล้วนะฮะ เรียงจากA ไปถึง Z แล้วก็ next นะครับ จะเห็นว่าเมื่อตอนนี้เป็นชื่อสินค้าแล้วครับ โอเค next แล้วก็ finish ไปครับ โอเคนะฮะ ก็จบของ PO detail ครับ คราวนี้มาส่วน PO header นะครับ คลิกขวาตรง PO header design view ตรง vendor number นี้ครับ เราก็จะทำ drop down นะครับเหมือนตอนที่เราออกแบบนะครับว่า PO vendor เราจะต้องทำ drop down โดยเอา data มาจาก table vendor นะครับโอเค drop down นะครับ ผมก็ next ไป แล้วก็เลือก vendor ครับ next แล้วก็เลือกตัวหนังสือนะครับ เพราะเราต้องเลือกเองนะฮะ next ไป แล้วก็ ascending เรียงตามชื่อ vendor ครับ A B C D next ไป แล้วก็ finish และ yes นะครับ เราก็ได้ table ครบหมดแล้วนะครับ table เหล่านี้นะครับ ถ้าเราคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ data sheet view ก็จะเห็นมันเป็นเหมือน Excel เด๊ะๆเลยนะครับอย่างเงี้ยฮะ คลิกขวาแล้วก็ Open นะครับ ก็จะเห็นเหมือน Excel ที่เราบอกส่วน Vendor นี่จะเป็น drop down เห็นไหมครับนะฮะจะเป็น drop down แล้วก็ PO detail ก็เหมือนกันครับ ตรง PO จะเป็น drop down ซึ่งเราต้องเลือกเลข1เข้าไปเห็นไหมฮะนะครับ แต่เราไม่ต้องเลือกนะครับ เดี๋ยวเราสร้างฟอร์มเสร็จโปรแกรมจะเลือกให้เองนะฮะ ซึ่งแตกต่างกับสินค้าที่เราต้องเลือกสินค้านะครับ เพราะเราไม่ได้ผูกไว้สินค้าสามารถเลือกได้อิสระ แต่ตรงนี้เดี๋ยวจะใช้โปรแกรมเป็นตัวผูกครับนะฮะตัว drop down อันนี้เอามาจาก table สินค้าที่เราทำ lookup wizard เมื่อกี้ละครับโอเคครับปิดไปนะครับ ตัว PO detail จะมีความซับซ้อนอยู่นิดนึง คือเราจะต้องเอาตรงนี้คูณตรงนี้เพื่อให้ได้ amount นะครับ ซึ่งไม่สามารถทำได้ตรงนี้นะครับ เราจะไปทำกันใน query ครับ โอเคครับ ผมมาเลือก PO detail นะครับ create นะฮะ แล้วก็ query wizard ครับ แล้วก็โอเค แล้วก็โยนทั้งหมดนะฮะ โยนทั้งหมดคลิกที่ 2 อันนี้นะฮะ แล้วก็ next แล้วก็ finish ไปนะครับ เขาก็จะสร้างตัว PO detail query ให้ใหม่อันนึงนะครับ ซึ่งจะมีที่ให้ใส่ field คำนวณเหมือน Excel ครับ เราคลิกขวาที่หัวแล้วเข้า Design View นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้มาเพิ่มช่องนะครับ ว่าก้ามปู POQTY คูณนะครับ แล้วก็ PO unit price ครับนะฮะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ พอเราขึ้นบรรทัดใหม่โปรแกรมจะใส่ชื่อ field ให้ใหม่เลย ว่า expression 1 แต่เราไม่ใช้นะครับ ขอเปลี่ยนเป็น amount แทนครับครับ ก็เหมือน Excel ล่ะครับ ตั้งชื่อคอลัมน์นะครับ แล้วก็ใส่สูตรนะฮะเหมือนกันเลย ครับ ตรงนี้เราก็จะได้ field amount มานะครับ ถ้าเรามาคลิกขวาตรงนี้แล้ว data sheet view ก็จะเห็นว่ามี amount เพิ่มมาเห็นไหมครับ โอเคนะฮะ ปิดนี้ไป คราวนี้เราไปสร้างฟอร์มกันครับ ก็จะเสร็จพิธีการ create นะครับ แล้วก็ใช้ form wizard นะฮะ เลือกตรง more form นะฮะ ก่อนอื่นเลือก PO header หน่อยแล้ว create แล้วเลือก more form นะครับ แล้วก็ใช้ form wizard ครับ ก็โยนหมดนะฮะ PO header แล้วตรงนี้แทนที่เราจะโยน PO detail ที่เป็น table นะครับ เราไม่เอานะครับ เอา query เพราะว่าเรามีเพิ่ม field amount เข้าไป 1 อันนะฮะ โยนหมดนะครับ เลือก query นะครับ โยนหมด แล้วก็ next ครับ มันก็จะขึ้นเป็น header กับ detail ให้ครับ แล้วก็ finish ไป ครับเห็นไหมฮะ เราก็จะได้ ตัวโปรแกรมออกใบสั่งซื้อแล้วครับ นี่ก็คือ PO เลข1นะฮะ ถ้าเรากระเถิบตรงนี้ออกมาอันนึงเราจะได้ PO number 2 นะครับ อาจจะเป็น A002 นะครับ แล้ววันที่ก็สามารถจะเลือกได้ครับ Vendor นะครับ เลือกเอาจาก drop down ที่เราทำจากตัว table vendor ได้เลยครับ นะครับ วันที่ delivery date ครับ แล้วก็สินค้า นะฮะจำนวน ครับ unit price นะครับ amount ก็จะขึ้นเองอัตโนมัติเห็นไหมครับ 20 pencil 100 unit price 10 นะครับ แค่นี้เราก็สามารถจะบันทึกตัวPO ได้ง่ายได้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็สามารถจะบันทึกต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ตรง Navigator อันนี้ถ้ากดอันนี้จะไป record แรกนะครับ กดอันนี้ไป record สุดท้าย อันนี้ก็เถิบขึ้น1 record อันนี้ก็เถิบลง1 record อันนี้เปิด record ใหม่ขึ้นมากรอกนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาเรากรอกข้อมูลลงไปตรงนี้นะครับ A003 ครับ นะครับกรอกข้อมูล A003 ลงไป นะครับ เลือก Vendor เวลาเรามาใส่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเลข 3 รอแล้วเห็นไหมครับ พอผมใส่ description เข้าไปบรรทัดต่อไปก็ขึ้นเลข 3 รอ หมายถึงมันกรอกตรง drop down อันนี้ให้อัตโนมัติครับ ขณะที่สินค้าต้องกรอกเองนะครับ เพราะว่าเราต้องเลือกแต่อันนี้เราผูกโปรแกรม Wizard ผูกไว้ให้เรียบร้อยครับ นะฮะ ครับ นะฮะเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคีย์ที่หน้าฟอร์มนะครับ ผมหดตัวนี้ไปนะครับ เวลาไปใช้งานก็คือเปิดมาก็กรอกตรงนี้ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคีย์จะอยู่ที่ไหนครับ ผมปิดฟอร์มไปนะครับ เปิดคาไว้ก็ได้ฮะข้อมูลทั้งหมดที่เราคีย์ก็ไปอยู่ที่ header กับ detail นี่แหละครับ ตัว header ถ้าเราจะมาคลิกขึ้นมาเห็นไหมครับ มี A 1 2 3 แล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็ส่วนตัว detail ก็จะมีตัวลูกมันโดยมีตัว PO number กำกับอยู่ข้างหน้า เห็นไหมครับ ก็มี PO เบอร์ 1 ใช่ไหมฮะ PO เบอร์ 2 แล้วก็ PO เบอร์ 3 นะครับ เลขอันนี้ก็คือเลข ID ของมันนั่นเอง นะฮะเลข ID ที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันแยกเป็น 2 table นะครับ 1 คือ header 2 คือ detail แล้วถามว่าจะเอา 2 table นี้กลับมาเรียงกันได้อย่างไร นะครับ กลับมาเรียงกันก็ไปเขียน query ครับ ผมปิดฟอร์มทั้งหมดไปนะครับ ไปเขียน query เอาเลือก PO header นะครับ create แล้วก็ wizard ครับ แล้วก็โอเค ก็โยนหมด ครับ ขณะเดียวกันก็เลือก PO detail นะครับ หรือว่าเลือก query ก็ได้ครับ เพราะมันมี amount ด้วย นะครับ ตัว PO number ไม่ต้องเอานะครับ เพราะมีอยู่แล้ว เอา description ไป นะครับ เอา quantity ไป แล้วก็เอา unit price เอา amount ไป นะครับ next next แล้วก็ finish ไปครับ นะครับ เราก็จะได้ตัว PO head มาตัวหนึ่ง นะครับ ผมปิดนี้ไป เวลาเปิดที่ PO head query ตัวนี้นะครับ ตัว query ที่เราสร้างเมื่อกี้ พอเปิดตัวนี้ก็จะมี Data ครบทุกอย่างเห็นไหมฮะ ถ้าอยากดูเฉพาะ A002 ก็คลิกขวาตรง A002 ครับ แล้ว equal A002 ก็จะเห็น Data เฉพาะ A002 นะครับ เราจะปลดฟิลเตอร์นะครับ ลงมาตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกออก นะครับ อยากดู A03 คลิกขวา แล้วก็ A003 ครับฟิลเตอร์คลิกออก นะครับ อยากดู A001 คลิกขวา A001 นะครับ ก็จะมี detail ของ A001 ทั้งหมดนะครับ ซึ่งสามารถจะ Copy ไป Excel ได้ครับ ถ้าจะไปทำงานต่อก็คือ คลิกตรงหัวมุมนี้นะครับ แล้วก็ Copy ครับมาที่ Excel ครับ แล้วก็ Paste ธรรมดา เห็นไหมฮะ Data ทั้งหมดก็จะโผล่มาละ คลิกขวาตรงนี้นะฮะ Format Cell แล้วก็ Align เอา Wrap Text ออก ก็จะเห็นทุกอย่างหน้าตาเหมือน Excel ครับ ครับก็จบการสาธิตวิธีเขียนโปรแกรม ออกใบสั่งซื้อนะครับเราสามารถจะเอาตรงนี้ไปออกใบสั่งซื้อได้ หรือจะสร้าง report ใน Access เองก็ได้ ซึ่งเราจะมาดูในครั้งต่อไปกันครับ